กล่าวสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวสุพิชญาจิ๋วตั้น นักเรียนโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ในวันนี้มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ เลือกตั้งเป็นหน้าที่จะเลือกอย่างไรให้ได้คนดีเข้าสภา อับราฮัมลินคอล์นได้กล่าวไว้ว่า ประชาธิปไตย คือการปกครองของประชาชน โดยประชาชน เพื่อประชาชน อมตะวาจานี้มีนัยยะที่จะบอกว่า ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้น ประชาชนทุกคนถือได้ว่าเป็นเจ้าของประเทศ มีหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกัน คือต้องช่วยกันพัฒนาบ้านเมือง แต่ว่าทุกคนไม่สามารถเป็นผู้ปกครองประเทศโดยตรงได้ จึงต้องมีการจัดการเลือกตั้ง เพื่อที่จะมอบอำนาจอธิปไตยให้แก่ผู้แทนที่มีความเหมาะสม การเลือกตั้งจึงถือได้ว่าเป็นหน้าที่สำคัญของปวงชนชาวไทย ที่จะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนโดยเสรีภาพ ดิฉันเชื่อว่าคนไทยทุกคนหวังอยากเห็นให้ประเทศชาติบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ทว่าในปัจจุบันบ้านนี้เมืองนี้ มีประชาชนมากมายค่ะ ที่ไม่เห็นความสำคัญและเบื่อหน่ายกับการเลือกตั้ง คอยแต่ผลักโยนความรับผิดชอบของตัวเองไปให้ผู้อื่น โดยคิดว่าประเทศชาติไม่ใช่ของเราคนเดียว แทนที่จะคิดว่าประเทศชาติเป็นของเราทุกคน อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ว่า มันเป็นเรื่องบ้าที่จะคิดว่าการทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง เช่นเดียวกันค่ะ มันคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้ดีขึ้น หากเรายังทำทุกๆอย่างเหมือนเดิม ยังคงไม่ใส่ใจการเลือกตั้ง ยังคงซื้อสิทธิ์ขายเสียง ยังคงไม่เลือกคนดีเข้าสภา และยังคงปล่อยให้มีการทุจริตเกิดขึ้น และผลสุดท้ายก็คือเราได้นักการเมืองแบบเดิมๆ ได้นักการเมืองแบบที่เข้าไปทุจริตกันจนชิน โกงกินกันจนเป็นกิจวัตร และผลสุดท้ายประเทศชาติของเราก็ก้าวย่ำอยู่ที่เดิม เราคนไทยจะปล่อยให้ประเทศไทยเป็นเช่นนี้หรือ เหตุใดเล่าเราจึงไม่พยายามปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงการเลือกตั้งเพื่อให้คนดีได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภา ซึ่งดิฉันจะขอนำเรียนบันไดสองขั้น ซึ่งจะเป็น พื้นฐานแห่งความสำเร็จในการเลือกตั้งดังนี้ค่ะ บันไดขั้นแรก คือความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้ง เราทุกคนจะต้องตระหนักรู้และเข้าใจถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง ต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ทั้งกฎเกณฑ์และกติกาต่างๆ เพื่อป้องกันตนเองและคอยสอดส่องคนอื่น ไม่ให้กระทำความผิด ค่ะ และในบันไดขั้นที่สองเป็นบันไดที่สำคัญที่สุดก็คือการเลือกผู้แทนที่มีความเหมาะสม โดยเราจะต้องทำการศึกษานโยบายว่ามีประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริงหรือไม่ รวมถึงต้องศึกษาคุณลักษณะของผู้สมัคร ซึ่งดิฉันขอนำเรียนไว้ทั้งหมด 3 ประการ ประการแรก คือต้องเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งดิฉันจะขอยกพระราชดำรัสของสมเด็จพระศรีนครินทรา พระบรมราชชนนี หรือก็คือสมเด็จย่าของพวกเรานั่นเอง ซึ่งได้มีถ้อยความตอนหนึ่งไว้ว่า คนดีของฉันหรือ จะต้องเป็นคนที่ไม่พูดปด ไม่สอพลอ ไม่อิจฉาริษยา ไม่คดโกง และไม่พยายาม ทะเยอทะยานอย่างบ้าๆ แต่พยายามทำหน้าที่ของตนเองให้ดีในขอบเขตของศีลธรรม ประการที่สองคือต้องเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ เพราะหากคุณธรรมสูงเด่นถึงเทียมเมฆ แต่ความรู้ต่ำเฉกเพียงยอดหญ้า ย่อมเป็นเหยื่อทรชนโจรอุรา ด้วยปัญญาอ่อนด้อยน่าน้อยใจ หากผู้แทนเป็นผู้ไม่มีความรู้ความสามารถ ก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหา และนำพาประเทศชาติ ก้าวเข้าสู่ความเจริญได้ ประการที่3ค่ะ คือต้องเป็นผู้รู้จักเสียสละ เห็นแก่ประโยชน์ของส่วนรวมมาก่อนประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง เพราะการปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนนั้น ก็เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนคนในชาติ ท่านผู้ฟังคะ ประเทศไทย สังคมไทยของเรานั้นไม่ได้อันตราย เพราะคนที่ก่อความทุจริต หรือก่อความเสียหายให้แก่ประเทศชาติ แต่มันอันตรายก็เพราะคนที่มองดูความฉิบหายเหล่านั้น โดยไม่คิดจะทำอะไรเลย ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราคนไทยจะตระหนักถึงหน้าที่ของความเป็นไทย ตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง Nothing happens until something moves. ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้โดยปราศจากการเริ่มต้น ถึงเวลาแล้วที่เราชาวไทยจะต้องร่วมกันก้าวข้ามอุปสรรคทั้งหลาย ก้าวผ่านบันไดทั้งสองขั้น เพื่อก้าวเข้าสู่จุดมุ่งหมาย คือการที่คนดีได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภา และนำความเจริญก้าวหน้ามาสู่ประเทศชาติ การจะเลือกคนดีให้สำเร็จ ต้องเดินเสร็จสองขั้นบันไดหนา บันไดแรกคือต้องรู้กติกา ต้องรู้ว่าเลือกตั้งนี้เพื่ออะไร บันไดสองคือขั้นที่สำคัญ ต้องเลือกสรรเหมาะสมคือคนไหน เขาต้องมีคุณธรรมประจำใจ เขาต้องไม่คดโกงใครเห็นแก่ตัว ต้องเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ต้องฉลาด ไม่ทำผิดคิดเรื่องชั่ว เสียสละไม่ทำชาติให้หมองมัว ไม่เกรงกลัว อุปสรรคภัยใด ๆ เพราะเมืองไทยคือเมืองของพวกเรา เพราะบ้านเรา เพราะเมืองไทยคือเมืองของคนไทย เพราะเมืองไทยคือเมืองของคนไทยค่ะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนนะคะ ก็ต้องทำหน้าที่ต้องร่วมกันไปร่วมกันรักษาประเทศไทย คือร่วมกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ